สวัสดีครับผมเบิ้ลนะครับจากร้านเบิ้ลมอไซค์2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ TRIUMPH BONNEVILLE T100 Black นะครับเชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2018 รุ่นปีผลิต 2018 ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวจริงสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ พร้อมของแต่งแท้ทั้งคันนะครับ นำเสนอในราคาเล้าใจกันไปเลยนะครับ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับคันนี้วันรับรถจ่ายเพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะครับทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับจ่ายเพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับคันนี้คุ้มๆกันไปเลยนะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับใช้แค่สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนล่าสุดกับบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นนะครับสามารถทำสัญญาคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ 0891666761 ผมเบิ้ลนะครับอาชีพอิสระก็สามารถทำสัญญาได้นะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ คันนี้ใช้ไม่เยอะนะครับเลขไมล์เพียง 11,000 โลเท่านั้นนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เสียงเครื่องแน่นๆเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับใครสนใจเจ้า T100 Black สภาพหล่อๆคันนี้ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ